ส s s a l a m ย a l a i ล u m w a r a h m a ล u l l a h i t a า l a i b ค่ะวันนี้กลัมาก็อยู่ที่สวนาตามบนควน,นรูรีอําเภอโคกโพจังหวัดปะตะัตตานีนะคะวันนี้ได้มีโอกาสมาเจอกับผู้ดูแลต้นฝรัง่งเองค่ะวันนี้ก็คือที่ผ่านมา,าหลายวันก่อนก็ได้ลงคลิปก็คือให้ดูลูกฝรัง่งแบบลุกเยอะมากต้นเล็กนิดเดียวค่ะทุกท่านแล้วก็วันนี้เราก็จะมาถาม ผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ SPR99 นะคะว่าประทับใจอย่างไรคะอ่ะเยนเชิญกาดาประทับใจอย่างไรคะตั้งแต่ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราค,ะค่ะตั้งแต่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะเมื่อก่อนนี้ลูกฝรั่งนี้ดอกเยอะนะคะแต่ว่ามันจะร่วงหมดคือว่ามันไม่ร่วงหมดหรอกร่วงบ้างนะคะแต่ว่ามันไม่ติดเยอะขนาดนี้อะคะ่ะตั้งแต่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ติดเยอะมากเลยค่ะแล้วก็ยอดยอดก็แตกดีมากเลยค่ะใช่ค่ะแล้วก็อได้เก็บไปยังคะนี่นะหลังจากที่ใช้ผลิตภัณฑ์นี้นเคย<อ>เก็บไปไป,ไปบ้างนะคะลูกค้าบอกว่าหวานกรอบอร่อยมากเลยค่ะโอโ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะกับผลิตภัณฑ์ของเราแมทริซเซตค่ะนี่ค่ะสุดยอดนะคะกะขอบคุณมากๆค่ะวันนี้ก็ Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.